สวัสดีครับทุกคนนะครับเราทอนนะครับ วันนี้ก็จะเอากล่องนะครับเซอร์ไพรส์นะครับ ไปให้นาคานะครับ อันนี้เป็นของขวัญวันครบรอบของเรานะครับ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าคืออะไรนะครับ ต้องตามไปดูนะครับ ไปกันเลย เออ
อืม
มีอะไรให้
ให้เขาเหรอ
ใช่
เฮ้ยขอบคุณนะเดี๋ยวมาแกะพร้อมกันดีกว่า <laughs> อะไรอ่ะ
หนึ่งปี หนึ่งปี
เราคบกันมันเกิน1 ปีแล้วนะก็คือแบบเราดีใจนะที่แบบทันทอนเอาของมาให้เรานะแล้วก็เราก็มีของให้เซอร์ไพรส์ทันทอนเหมือนกันนะนี่ของขวัญครบรอบหนึ่งปีของเรานะ
ทำไมเอามาจากข้างล่างอ่ะ
เปิดไปเลย
ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ให้เราเหรอ
อะไรอ่ะ
ให้เราให้เราใช่ไหม
ใช่อันนี้คือของที่เขาให้ทันทอนนะของขวัญครบรอบหนึ่งปีแล้วก็อันนี้ก็เป็นของที่ทันทอนให้เรานะครบรอบหนึ่งปีนะ
เฮ้ย นาคาให้เราด้วยอ่ะ
ดูเดี๋ยวเรา
ทุกคน
มาแกะของกันดีกว่าเนาะหรือว่าจะแกะทีละคน
เอาของเขากันเลยไหม
อ่ะของเธอก่อนก็ได้
อันนี้นาคาให้เรานะ
คืออะไรอ่ะ
หนึ่งสอง
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย กล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
<laughs> คูปองเงินสดเปล่า เฮ้ย
ชอบไหม
นี่ทุกคน
คืออะไรโชว์ดิโชว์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 
ดูก่อน เป๋าตังนะ
กระเป๋าตังค์ limited 10 ล้าน
แถมเงินในนี้อีก10
โชว์โชว์โชว์
ล้าน
มีเงินข้างในอีก10,000ในกระเป๋าตังค์
ชอบนะครับดีใจเพราะว่าเขาอะกำลังจะเปลี่ยนกระเป๋าตังค์พอดีกระเป๋าตังค์เขาพังแล้ว
ดีใจไหมดีใจไหม อืมของคน อ่ะเดี๋ยวตาเราแกะของทันทอนมากดีกว่าเนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือของที่ทันทอนให้เรานะ แกะไปพร้อมกัน อุ้ย ฉันไม่แกะ <laughs> ฉันให้ฉันเดาก่อนฉันขอเดาว่าช็อกโกแลต
อ่ะ
ฉันเดาว่าช็อกโกแลต อุ้ยไม่น่าเชื่อ อุ้ยแฟนซื้อเรียวเรียวของอะไรเสี่ยวมี่ปะเสี่ยวมี่แบรนด์ปะ
ซีรีส์6
มี่แบรนด์ มี่ Smart Band 6นะอุ้ยอุ้ยขอบคุณแฟนมากเลยอุ้ย
เฮ้ยมันน่ากล้องอยู่แฟนบอก
อุ้ยชอบมากดูดิ ดูดิ
แกะดูดิเขายังไม่ได้ลองใช้เลยนะมันใช้ได้เปล่า
เดี๋ยว อ้าว
ก็มันยังไม่ได้แกะไงเลยไม่กล้าแกะถ้าแกะแล้วมันก็รู้ว่าแกะแล้ว
อ่าอันนี้คือรุ่นเดียวกับเธอใช่ไหม
มันรุ่นใหม่กับเขาอีก
ของเธอ5เหรอ
อันนี้วัดแฟนได้
วัดอะไรนะ
ออกซิเจน แต่ของเขาวัดไม่ได้
อุ้ย อุ้ยราคา
ทำไม
1,000
โอ้ไม่ต้อง
อู้
ไปวัดเขา
อุ้ย ไม่น่าเชื่อ ฉันนึกว่าฉันจะได้ช็อกโกแลตแล้ว <laughs> แต่ฉันได้อะไรก็ได้ฉันก็ดีใจหมดแหละหอมหน่อย
แป๊บนึงนะ
อุ้ยดีใจมากเลยมันสวยมากเลยอะ ก็คือถ่ายเสร็จก็คือเสียงไม่เข้าคลิปก็คือทุกอย่างก็คือ <laughs> ก็ถ่ายใหม่หมด
เดี๋ยวตัวก็ไปเร่งความเร็วตรงนี้ก็ได้นะ
อืม
มันนานไป
ไม่เป็นไรหรอกคลิปฉันมันก็ไม่เคยมีสาระอะไรอยู่แล้ว
เฮ้ยดูดีได้ของครบหรือเปล่า
อ่ะทำไมเหลือแต่สายชาร์จนะไม่มีอ๋ออันนี้ไม่ใช่สายชาร์จอันนี้คือนาฬิกา อันนี้คืออะไรอ่ะ
มันจะต้องมีสายชาร์จด้วย
นี่คือ
นี่ไงสายชาร์จอยู่นี่ นี่สายชาร์จ
อ๋ออันนี้คือคู่มือ
อันนี้สายชาร์จ
อยากจะให้เธอดูคู่มือหนากว่านาฬิกาอีกแล้วใครจะไปอ่านวะ
เอาวางไว้ก่อน
คู่มือ อันนี้สายชาร์จอันนี้นาฬิกาอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนาฬิกากันดีกว่าเนาะนี่
ใส่คู่กันนี่ไง
นี่เดี๋ยวเราจะใส่คู่กันนะ มันเปิดยังไงเปิดไม่เป็นเลย
มันชาร์จไม่ยอม
มันเปิดมันน่าจะเปิดได้เลยป่ะครั้งแรกน่าจะเปิดได้แป๊บนึงก่อนหมายถึงว่า
ก็มันปกติมันก็ปิดอยู่แล้ว
มันน่าจะเปิดได้ก่อน เธอใส่ข้างซ้ายใช่ไหมฉันใส่ข้างซ้าย เปิดไม่เป็นอะ คือมันต้องใช้ก่อนคือมันต้องใช้ก่อนอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาก่อนนะนี่หน้าตา นี่ smart band 6นะน่ารักมากอ่ะนี่สายเดี๋ยวเราจะใส่ให้ดูก่อนนะ
นี่ที่ชาร์จมันเป็น เหมือนแม่เหล็กอ่ะมันก็จะดูด
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
นี่เวลาตัวจะชาร์จใช่ไหม แล้วก็เอาอันนี้ นี่ไง มันจะดูดตรงนี้เลยปุ๊บเข้าไป เอาที่ชาร์จออกมาก็ได้ที่ติดหัวชาร์จเสียบ มันเสียบแป๊บเดียวก็ใช้ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวว่าเดี๋ยวโชว์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาเปิดทีหลังโชว์ก่อนว่ามันสวยงามแค่ไหน
เออใส่โชว์
โชว์ก่อนแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะทำคลิปเปิดทีหลังนะเปิดเครื่องนะเพราะว่าเราเหมือนยังไม่ได้ชาร์จแบต
<laughs> ลองชาร์จแป๊บนึงไปแล้ว
อันนึงแต่ว่าเดี๋ยวขอลองใส่โชว์ก่อน มันน่ารักใส่ให้หน่อย ใส่ไม่เป็นอ่ะ
เอาอันนี้ออกมาก่อน ไม่ใช่ต้องประมาณนี้ มันก็เล็กจริงๆ
เฮ้ยเธอ ปีที่แล้ว
ไม่ได้มันปกติครั้งแรกมันก็จะแบบ
ครั้งแรกอ่ะเข้าใจไหมมันก็จะเจ็บหน่อย มันก็จะเจ็บ โอ้ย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 
ทำไมมันไม่เข้าวะ แป๊บนึง
เธอไม่ต้องเอาแน่นมากก็ได้แค่อย่างนั้นนะเดี๋ยวจะโดนเนื้อ
เออต้องอย่างนี้
นี่เดี๋ยวจะใส่โชว์ให้ดูอุ้ยน่ารักไหม อุ้ยน่ารักมากดู อุ้ยน่ารักมาก
เห็นไหม
ขอบคุณนะอุ้ยดูใส่คู่กัน
คือมันเหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบใส่นาฬิกาอย่างเราไม่ชอบใส่นาฬิกาอะไรเงี้ยแล้วมันรู้สึกเกะกะคือตัวเนี้ยเราว่ามันสบายสบาย
ที่มันบาดแขนนะเนาะ เออสบายมากนุ่มมาก
ใส่สบายแล้วก็อันนี้เหมือนมารีวิวให้เขาเลยเนาะเหมือนแบบเขาจ้างรีวิว
เออเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวแยกดีกว่าเดี๋ยวขอลองไปใช้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวแยกอีกรอบนะ
คือชอบสำหรับคนที่แบบไม่ต้องการอะไรที่นาฬิกาที่มันรุงรังแล้วก็ดูง่ายปึ๊บเห็นเวลาเลยเห็นไหมโอ้ นี่
เปิดไม่ติดยังไม่ได้ชาร์จแบตเดี๋ยวขอตัวไปชาร์จแบตก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะมาทำคลิปรีวิวแยกอีกรอบนึงนะแต่ว่าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่แบบแวะเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะคะนะแล้วก็ขอบคุณแฟนมากเลยนะที่แบบซื้อของขวัญให้เขานะ
ขอบคุณเหมือนกัน ไปบ๊ายบายปิดคลิปเร็ว
บ๊ายบายไปแล้วนะ